เด็กต้องช่วยกันดูแลคุณผู้ชม ไม่ฉะนั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างน้องจีฮุน คือพูดแล้วยังหดหู่ไม่หาย
อืม จริงค่ะ
เสียชีวิตในรถตู้รับส่งนักเรียน ตอนนี้ครอบครัวยังเดินหน้าต่อเพราะว่าคำถามมันเยอะเหลือเกิน เดินหน้าที่จะรอคำตอบที่แท้จริง เพราะฉะนั้นยืนยันไม่เผาศพน้องแน่นอนค่ะ พ่อและแม่ของน้องจีฮุนเนี่ยเดินทางจากชลบุรีนะคะ มารับร่างลูกสาวออกจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่ออะไร เพื่อย้ายไปไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต ระหว่างนี้คือเป็นการรอค่ะ รอผลชันสูตรที่ชัดเจนจากโรงพยาบาลตำรวจก่อน ว่าน้องจีฮุนเสียชีวิตเพราะอะไร
ค่ะ
นี่นะคะ และหลังจากนั้นครอบครัวจะคุยกันตัดสินใจกันอีกครั้งว่าจะผ่าศพน้องอีกรอบไหม
อืม
คุณพ่อคุณแม่บอกแบบนี้ว่าจะไม่เผาศพลูกสาวแน่นอน จนกว่าทุกอย่างจะได้คำตอบที่แท้จริงนะคะ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าครูที่เป็นเวรวันนั้นกับครูที่ขับรถวันเกิดเหตุวันนั้นเนี่ยยังไม่ได้มาพูดคุยเรื่องของการเยียวยาความเสียหายเลยอะ
เหรอยังไม่คุยกันเลยเหรอ
นั่นน่ะสิคะ
อืมหลายวันแล้วนะ
ยังไม่ได้คุยเลย คุณแม่ก็ไม่สบายใจ แต่คุณแม่บอก ถ้าเกิดว่าคุณครูจะมาขอโทษอ่ะ
อืม
ก็พร้อมนะพร้อมจะยอมรับคำขอโทษ
เนาะ
เราก็พูดคุยกัน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณผู้ชมพ่อและแม่เนี่ยได้ไปขอวงจรปิดดู ก็ต้องขอผ่านตำรวจเนาะตำรวจต้องใช้อำนาจทางกฎหมายไปขอทางโรงเรียนมา คุณแม่เองหลังจากเห็นคลิปค่ะ คุณแม่ตั้งข้อสงสัยแบบนี้นะคะ
ว่า
ว่า มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งตามกล้องวงจรปิดนี้คุณผู้ชมที่เราขึ้นให้ดู ช่วงเวลาที่หลังจากที่รถตู้มาจอดปั๊บ เด็กนักเรียนลงมาทั้งหมด 6 คนจะบอกทั้งหมดก็ไม่ใช่เพราะมี 7 ไง
เพราะติดที่น้องจีฮุนอยู่ในรถไง
ใช่น้องจีฮุนยังอยู่ในรถวินาทีนี้เด็กลูกศรสีเหลืองลงมา
ค่ะ
6 คนแล้ว แล้วมันจะมีช่วงเวลาที่คนขับรถซึ่งเป็นคุณครูเนี่ยค่ะขับออกจากอาคารไปจอดที่ลานจอด คุณครูเนี่ยยังนั่งอยู่ในรถอีกประมาณ 4-5 นาที แม่อยากรู้ว่าตอนนั้นน่ะ ครูทำอะไร
เนาะ
ข้อแรก ข้อที่2คือ คุณครูคนที่ขับรถเคยให้ปากคำกับตำรวจไปว่าอ๋อก่อนผมจะปิดประตูรถเนี่ยผมก็ชะโงกดูก้มดูแล้วตรงใต้เบาะ
ว่า อืม
ก่อนปิดประตูรถ
ใช่จำได้
แต่คุณแม่บอกว่าที่ดูวงจรปิดจากสายตาแม่เลยนะ
ค่ะ
ไม่มีนะไม่เห็น
อ้าว ไม่มีเหรอ
ก็ครูคนนี้พอลงจากรถปั๊บก็ปิดประตูแล้วก็เดินออกไปเลย อยากฝากคุณตำรวจช่วยหาความจริงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ดูแล้วเรายังติดใจในเรื่องเหตุการณ์นะ
ก็มีข้อสงสัยอยู่
ก็ยังพอมีข้อสงสัยอยู่บ้างค่ะ
รอผลชันสูตรอีกทีหนึ่งฮะว่าจะเป็นยังไงต่อ
ใช่รอผลชันสูตร
ช่วงเวลานั้นไม่มีใครไปยุ่งกับรถจนที่เราคาดการณ์กันว่า อาจจะมีการไปทำร้ายน้องหรือทำอะไรกับน้อง
อันนี้ต้องรอผลพิสูจน์ดีกว่าครับ
ต้องรอขอรอผล
ใช่
เพราะว่า
พิสูจน์ดีกว่าค่ะ
ต้องรอผลพิสูจน์
ยังไม่สามารถ
ทางพิสูจน์หลัก
ยัง
ที่จะคลี่คลาย
ฐานแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ยังแจ้งสรุปไม่ได้อะ
กันได้
เขากำหนดว่าผลกี่วันเขาบอกไหมฮะว่าต้องรอผลพวกนี้ประมาณกี่
ยังสรุปไม่ได้
ประมาณ
วัน
2 สัปดาห์
ประมาณ2 สัปดาห์ได้ค่ะ
2 สัปดาห์ครับ
ฉะนั้นร่างน้อง
หลายคำถามที่ยังไม่มีคำตอบนะคะคดีนี้
ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะ ครอบครัวเองเนี่ยก็ไปที่สภ.พานทอง
อืม
ไปที่รถตู้คันที่เกิดเหตุ
โอ้นี่ไง
เพื่ออะไร
ค่ะ
ทำพิธีเชิญน้องจีฮุนกลับบ้านดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
มานะมาเลยนะกลับมากลับมาเดี๋ยวไปพร้อมกันเนี่ยลูกไปพร้อมกัน
ได้ยินแม่แล้วกลับแล้วเนาะลูก
กลับเลยกลับเลยกลับเลยนะตามมาตามมานะอย่าไปแวะตรงไหนนะตามมาเลย
นี่คุณผู้ชมแล้วมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือก็อาจจะเป็นความเชื่อนะคะคุณย่าของน้องเนี่ยบอกว่ามีคุณป้ามาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงน้องจีฮุนเนี่ยเหมือนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็มาบอกว่าช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
โอ้โฮ หรือว่าวิญญาณแบบทุกข์ทรมานเนาะ
นั่นน่ะนี่แหละคุณย่าคิดแบบนี้เลยค่ะพี่แนน
ค่ะ
ว่าวิญญาณทุกข์ทรมานหรือเปล่าน้องยังไม่ไปไหนหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนี้
อืม
คุณผู้ชมประเด็นข้อสงสัยคดีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็น ที่เราก็หาคำตอบมาให้ส่วนหนึ่งนะประเด็นที่ว่าก็คือกรณีที่พ่อกับแม่น้องติดใจเรื่องของสภาพศพของน้องอะค่ะตอนไปเจออะ ทำไมร่างของน้องชุดนักเรียนของน้องมันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยผิดปกติ จากคนที่ตะเกียกตะกายดิ้นรนพยายามจะเอาชีวิตรอด
ค่ะ
คือเสื้อกระโปรงอะไรก็ยังแบบปกคลุมปิดอะไรปกติอะไม่เหมือนมีการดิ้นรนอะไร
อืมๆ ค่ะ
เรื่องนี้เราคุยกับคุณหมอหมูค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวพูดถึงเรื่องนี้ไว้ให้ฟังลองดูค่ะ
ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ครับหลังเสียชีวิตแต่มันต้องเป็นการกระแทกรุนแรง แล้วในการผ่าชันสูตรศพ สามารถที่จะแยกได้ว่ามันเป็นก่อนเสียชีวิตหรือหลังเสียชีวิตภาวะที่สโตรกเนี่ยคือภาวะที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิของร่างกายได้นะครับกลุ่มของคนที่มีภาวะแบบนี้ซึ่งควบคุมไม่ได้เนี่ยต่อมเหงื่อเนี่ย จะทำงานไม่ปกติหลายครั้งที่ไปตรวจเนี่ยก็จะเจอว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีเหงื่อออก นะครับแต่ผิวหนังเนี่ยจะแดงเลือมากขึ้น
นี่นะคะเรื่องนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนก็คือในเรื่องของผลการชันสูตรออกมานะคะ ความคืบหน้าเองเนี่ยตอนนี้เองก็มีการแจ้งข้อหาไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็รอดูว่าจะมีข้อหาเพิ่มหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ใช่